กลับเข้าสู่รายการคุณพระช่วยครับแน่นอนครับเราจะมีบทเพลงเพราะๆมีโชว์ชุดอลังการครับ จากภาพในคอนเสิร์ตคุณพระช่วยสำแดงสดครั้งที่ 11 ครับผม
ครับผมสองท่านครับที่มาร่วมพูดคุยกับเราเรื่องราวของบทเพลงที่มาที่ไปครูไก่ดร.สุรัตน์จงดาและน้องอาร์มก่อนกันสวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดีครับพี่
ับ
ครับ สวัสดี
พันธ์สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ครับพี่เท่งครูสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะฮะอ้าวจัดอีกสักหนึ่งเพลงฮะครูวันนี้อะไรดี
เพลงนี้ภูมิใจนำเสนอมาก เพราะว่าผมได้เชิญนักร้องเนี่ย
โอ้
เขามาในรายการด้วยเพื่อจะมาร้องเพลงให้พี่ฟัง
เหรอฮะ
จริงครับผม
สดๆเหรอฮะเนี่ย
สดๆเลยครับ
โอ้ อยากฟังแล้ว
อยากฟังไหมครับ
อย่าบอกว่าครูร้องเองเลยนะ
ไม่ใช่ครับ
นึกว่าจั่วเข้าตัวเองเลยนะ
ไม่ครับ นักร้องคนนั้นนั่งอยู่ข้างๆผมเองครับ
พี่พันร้องครับผม
น้องอาร์มกรการ
น้องอาร์มเหรอ
ผมร้องเองครับผมร้องเอง
ในคอนเสิร์ตเพลงบางประกง
นะ
จริงๆเพลงนี้ขับร้องโดยคุณครูเพ็ญศรีพุ่มชูศรีนะครับ แต่ครั้งนี้พี่อาร์มเนี่ยได้รับบทร้องเป็นเสียงผู้ชายครับ
ใช่ครับ
นำเสนอเลยครับ เอาเพลงก่อนก็ได้ครับ
<laughs> พูดถึงเพลงก่อนแล้วกันนะครูนะ
ครับ
คือเพลงนี้เป็นเพลงที่จริงๆอาร์มได้รับมอบหมายว่าให้ร้องแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเพลงที่เพราะมากพี่เท่ง
ขับร้องโดยต้นฉบับคือ
คุณเพ็ญศรีพุ่มชูศรี
และผู้แต่งคำร้องทำนองอ่ะ
นะครับ โดยครูนครมงคลายนครับเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่ดังมากๆแล้วก็เพราะมากๆและในวงเล็บร้องยากมากครับ
นี่ที่มาที่ไปพี่อาร์มเป็นไงได้ศึกษาก่อนที่จะร้อง
เริ่มจากจุดเริ่มต้นเลยนะฮะก็คือครูนครมงคลายนเนี่ยท่านเป็นผู้แต่งเพลงบางปะกงขึ้นมาก็เนื่องมาจากว่าคราวที่ไปเปิดการแสดงที่จังหวัดฉะเชิงเทราที่โรงภาพยนตร์แห่งหนึ่งในอำเภอบางปะกงครับวันแรกเนี่ยคนมารอดูเยอะมากๆแต่พอมาวันหลังๆเอ้าคนดูเขาก็ซาลงไปน้อยลงไปน้อยลงไปครูนครก็เลยประกาศเลยบอกว่าพรุ่งนี้จะตอบแทนคนดูชาวบ้านบางปะกง ด้วยการแต่งเพลงให้กับชาวบางปะกงขึ้นมา ก็คือเพลงนี้แหละครับเพลงบางปะกงนะฮะผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราณเวลานั้นเนี่ยท่านก็เลยมาแล้วก็ติดต่อครูนครขอให้เพลงเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงประจำจังหวัดแล้วครูนครท่านก็ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณที่โรงแรมบางปะกงโดยพลเอกประหยัดดิษยสรินครับเป็นผู้มอบให้เองเลยเพลงนี้เนี่ยมีเกร็ดที่น่าสนใจครับก็คือเป็นวิธีเรียกผู้ชมแบบนี้ที่ได้ผลมากๆนะฮะให้คนได้มาดูภาพยนตร์อีกครั้งหนึ่ง ได้ทุกที่ที่ท่านได้ไปเปิดการแสดงคือเรียกว่าเป็นต้นแบบครับพี่บางปะกงคือที่ฉะเชิงเทรา
ครับ
ทำโมเดลนี้แล้วประสบความสำเร็จคนมาดูภาพยนตร์เยอะเพราะฉะนั้นจังหวัดต่อไปนครนายกจึงเกิดเพลงน้ำตกสาริกา
ครับ
โอ
โอ้
เหรอ
้เนาะ
ไม่ได้จบแค่นครนายกครับ
ครับ
ไปภูเก็ตก็เกิดเพลงหาดสุรินทร์
ผมชอบหาดสุรินทร์ชอบ
ไปหัวหินเกิดเพลงหัวหินไม่สิ้นทรายกาญจนบุรีอันนี้ก็ดังฮะไซโยกแห่งความหลัง
อันนี้
ไปฉายที่สงขลาก็เพลงคืนหนึ่งในสงขลาโอ้นี่แค่เป็นส่วนหนึ่งนะฮะมีอีกหลายที่เลย
เนอะโอ้ก็เป็นเรื่องราวของต้นกำเนิดนะของเพลงที่จะไปอยู่ตามจังหวัดต่างๆ
คำว่าบางปะกงเนี่ยมันเป็นอำเภอหนึ่งหรือมันเป็นอะไรมาไหน
อำเภอเหรอ
บางปะกงเนี่ยเป็นอำเภอในจังหวัดฉะเชิงเทราแต่เดิมเนี่ยบางทีก็ขึ้นกับอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการแล้วก็โอนมาที่อำเภอสนามจันทร์หรืออำเภอบ้านโพแต่ว่าปัจจุบันก็รวมกันเป็นอำเภอวันที่3พฤศจิกายน
ครับ อืม
2450 นะครับต่อมาก็ขึ้นกับจังหวัดฉะเชิงเทราทีนี้มาฟังก่อนแม่น้ำบางปะกงก่อนแม่น้ำเป็นสายหลักใช่ไหม
ครับ
เพราะว่าแต่เดิมเนี่ยตรงนี้อุดมสมบูรณ์เป็นเส้นทางหลักใช่ไหมบางปะกงเนี่ยมันเป็นชื่อมาจากปลาชนิดหนึ่ง
อ๋อ
อ๋อ
อ้าว
ปลาอะไร
ปลาอีกง
เออก็คล้ายอยู่
หรือปลามังกง
เออ
มันเป็นไงครูถ้าเปรียบเทียบปัจจุบันยังมีอยู่ไหมตัวเนี้ย
มีมันอุดมสมบูรณ์มากมันเป็นปลาอีกงหรือปลามังกรมันเป็นปลาน้ำกร่อยหรือปลาน้ำจืดรู้จักน้ำกร่อยไหมรู้จักน้ำกร่อยไหม
รู้ระหว่างน้ำเค็มน้ำจืด
ครับ
มาปะทะกันเรียกว่าน้ำกร่อย
ผสมกัน แต่ปลาอีกงนี่ไม่เคยเจอ
มันเป็นปลาชนิดหนึ่งลักษณะอยู่ในตระกูลเดียวกับปลากดที่เป็นปลาหนังอ่ะ
เอาประกบผนังอ่ะ
ปลากดนะตัวค่อนข้างกลมหนาแล้วก็มีสีเทาอมทองและเทาอมม่วงท้องสีขาว
อืม
แล้วก็กินกุ้งกินตัวอ่อนของสัตว์เล็กๆเป็นอาหาร
ไปแต่งตัว
นะครับ
ต้องไปร้องแล้วใช่ไหมพี่
ต้องไปร้องแล้ว
ไปร้อง
ต้องรีบไปร้องแล้ว
ไม่ต้องแต่งตัวเขาร้องไว้แล้ว
แน่นอนครับกับบทเพลงนี้ครับผมฮะบางปะกง ขับร้องโดยนี่ครับน้องอาร์มกรการจากคอนเสิร์ตคุณพระช่วยสำแดงสดครั้งที่11ชีพจรลงเท้าเชิญชมครับ
ฝั่ง ชายน้ำบางปะกงยามแสงอาทิตย์อัสดงใกล้จะค่ำลงแล้วนะ แต่บางปะกง นั้นยังคงสวยงามตา คราใกล้สนธยา ยิ่งพายเราสุขสันต์ แดดจวนลับลงรำไร มองเห็นเรือน้อยล่องลอยไป ตื่นใจดังยนต์ทานสวรรค์ เยือกเย็นสายลม พริ้วพรมอย่างนี้ทุกวันธรรมชาติยามสายัน ได้เห็นแล้วลืมไม่ลง แม้ จากไปอยู่ไกลแสนก็ไม่ขอลืมแดนที่เคยปักใจลุ่มหลง จะเฝ้าแต่ฝันถึงอาทิตย์อัสดงชายฝั่งบางปะกง นั้นลืมไม่ลงแน่เอ่ย โอ้งามแท้บางปะกง ใครได้เห็นเมื่ออัสดง ก็คงสุดกล่าวคำเฉลยอยากจะกล่าวชม ให้สมความงามนั้นเลยเพลงนี้กล่าวพี่เปรย ไม่ถึงแม่เพียงครึ่งเดียว แม้ จากไปอยู่ไกลแสน ก็ไม่ขอลืมแดนที่เคยปักใจลุ่มหลง จะเฝ้าแต่ฝัน ถึงอาทิตย์อัสดงชายฝั่งบางปะกง นั้นลืมไม่ลงแน่เอ่ย โอ้งามแท้บางปะกงใครได้เห็นเมื่ออัสดง ก็คงสุดกล่าวคำเฉลยอยากจะกล่าวชม ให้สมความงามนั้นเลยเพลงนี้กล่าวพี่เปรยไม่ถึงแม่เพียงครึ่งเดียว ไม่ถึงแม้เพียง ครึ่ง เดียว
นะก็ถือว่าเป็นบทเพลงเปิดตัวพี่อาร์มในคอนเสิร์ตครั้งนี้เลยนะ เป็นเพลงแรกพี่อาร์มไปตื่นเต้นไหม
มากมากเลยพี่พันธุ์และร้องยากเพลงนี้เป็นเพลงที่ใช้ลมหายใจยาวมากๆหนึ่งท่อนนี่คือต้องกักลมเอาไว้ฮะผมนึกภาพเป็นหน้าบางปรากฏที่ครูบอกเมื่อกี้
รอจะร้องนะ ปรากฏ
<laughs> เก็บลมเอาไว้แล้วปล่อยเรือท่อนเนี่ยโอ้โหยากจริงฮะ
ถือว่าเต็มอิ่มมากๆครับผมนะฮะจากสิ่งที่ท่านเห็นฮะนั่นคือภาพจากคอนเสิร์ตคุณพระช่วยสำแดงสดครั้งที่
ครับ
11 ชีพจรลงเท้าครับผมฮะวันนี้ครับต้องขอขอบคุณครับ ท่านดร.สุรัตน์จงดาและน้องอาร์มกรกันครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่เท่งครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
ครับผม
ขอบคุณคร
อาทิตย์หัน้า
บ
ว่ากันใหม่
ครูไก่จะนำเพลงอะไรมา น้องอาร์มจะมีข้อมูลอะไรมา
ครับผม
นะเจอกันครับทุกอาทิตย์ 10 โมงตรงตะวันโด่งกับคุณพระช่วยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ